ถนนหลักเส้นทางสายไหม อันเป็นที่อยู่ของหมู่บ้านอายุยืนของชาวเผ่าอุยกูร์ที่โด่งดัง ผลวิเศษที่ขาดไม่ได้แม้แต่วันเดียว สมุนไพรกว่า100 ชนิดที่ได้รับการตกทอดมา มันคือของขวัญจากธรรมชาติ ท่ามกลางทะเลทรายที่แห้งแล้ง พวกเขาต่างกินและอยู่ได้ด้วยเคล็ดลับเฉพาะกลุ่ม มาพบกับเหล่าหนุ่มเกินร้อยกันเลย บริเวณที่ชาวอุยกูร์อาศัยอยู่1 ใน 6ทางสุดตะวันตกของเมืองจีน เป็นเขตทะเลทราย ต่อเครื่อง2 ชั่วโมงไปอุรุมชี เมืองเหอเถียนกับทะเลทรายทากลามากัน เป็นเมืองที่ห้อมล้อมด้วยแม่น้ำหยกขาวและหยกดำที่ละลายมาจากเทือกเขาคุนหลุน เมืองเหอเถียนคือโอเอซิสของเส้นทางสายไหม มันให้ความรู้สึกเหมือนต่างประเทศยิ่งกว่าจะเป็นเมืองจีนซะอีก เราเผลอเข้าใจผิดว่าที่นี่คือประเทศหนึ่งในเอเชียกลาง ชาวอุยกูร์ต่างมีทั้งภาษาและศาสนา รวมถึงวัฒนธรรมของตน เมืองแห่งนี้จึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
วันนี้ยุ่งดีจัง
เออตลาดวายหมดแล้วอ่ะ
ออกมาจ่ายตลาดช้าไปหน่อยอะ
เรามาที่นี่ในเดือน 7 ซึ่งเป็นเดือนรอมฎอนหรือการถือศีลอดตามศาสนาอิสลาม และสิ่งที่สร้างสีสันไม่แพ้รอมฎอนก็คือตลาดหยกขนาดใหญ่ที่คึกคักทุกฤดูตลอดทั้งปี
โอ้โหก้อนใหญ่ก็เริ่มเลย
เร่เข้ามาครับเร่เข้ามา
ผู้คนขวักไขว่จนแทบไม่มีที่ยืน
นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ละ
ดูหยก
ใช้ได้เลย
สวยซื้อสิครับ
สวยๆกันก่อนไหมจ๊ะ
สวยเหมือนกัน
อย่าชมอย่างเดียวฮะซื้อด้วยฮะ
หยกครับหยก
สิ่งที่พวกเขาวางขายคือหินหยกทั้งเล็กใหญ่ที่ยังไม่เจียระไนทั้งหมดคือสมบัติที่ขุดหาได้รอบๆเมือง
ถึงจะขุดในเหอเถียนแต่หยกของผมดีที่สุดเลย
ขี้คุยครับ
มันเป็นหยกหายากมากเลยนะครับ
ใช่
การขายหยกเริ่มจากการฉีดน้ำ คุณภาพหยกที่นี่คือสิ่งที่ประเทศจีนภูมิใจ ที่แห่งนี้จึงมีหยกในรูปแบบต่างๆวางขายจนเกลื่อนเมือง
หยกสวยๆจ้ะ
หยกสวยๆจ้า
เราแย่งกันขาย
หยกจ้าหยก
นี่ก็สวยจ้าหลายร้านไง
แวะดูก่อนจะหยกจ้า
จริงๆน่าจะหมดแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
แย่ง
ไม่ใช่ไข่มดแดงกันหยก
ดูว่าร้านไหนบ้าง
มันมีสีสันหลากหลาย แค่เห็นหยกมากมายก็ทำให้เราอึ้งจนต้องอ้าปากค้าง แล้วเราก็เหลือบไปเห็นคุณป้ากำลังนับเงิน
ลองนับดูอีกทีสิ
โอ้ป้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันโชว์ให้ดูเอาไหมเป็นไงฮะอ่ะ
อุ้ยอย่าดีป้าไม่เอาไม่เอาป้าไม่เอาแก่แล้วอย่าโชว์
เอา <laughs> มาซื้อที่นี่ของแท้แน่ๆจ้ะเชื่อใจได้ฉันมาซื้อหยกที่นี่ไม่เคยทำให้เสียใจเลยสักครั้งเดียว
เหรอ ไม่อาปากพูดนะป้านะ
จริงอ่ะ ผมมาจากปักกิ่งครับ ผมนั่งเครื่องบินมาจากปักกิ่งมาอุรุมชีกว่า 1,800 กิโลเลยล่ะครับ แต่มันก็คุ้มแน่นอน
ฉันตั้งใจมาซื้อหยกเลยนั่งเครื่องจากแถวแม่น้ำไฮหลงเจียงมา4 ชั่วโมงนะคะ
หยกพวกนั้นมาจากไหนกัน ทีมงานตัดสินใจไปยังเหมืองหยก น้ำจากเทือกเขาในหน้าร้อนจะไหลเชี่ยวในหน้าฝน การจะเข้าไปยังเหมืองหยกที่มีทรายและหินกองอยู่ริมน้ำนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
ว่า
พวกคนขุดหยกเนี่ยอยู่ไหนครับ
คือว่า เรากำลังจะขุดหยกกันนะครับ
แถวนี้เหรอครับ
ครับใช่
ไม่เปล่าไม่ใช่ครับ
อ๋อครับครับต้องไปไกลไหมครับเนี่ย
ก็ครับก็ไกลพอสมควรนะครับต้องเดิน
ได้ครับ
ใช่
ทางสักพัก เขาไม่ไกลเลย
เขาบอกจะไปขุดหยกแต่กลับถือจอบมาสองด้าม
งั้นเราขอตามไปด้วยได้ไหมครับ
เราก็อยากให้ดูแต่มันไกลมากเลยนะพวกคุณจะไปไหวอ่ะ อย่าบ่นนะ
แว้นแว้นไป
จนใครเข้านะกราบ
เมื่อข้ามลำธารไปได้หลายสาย เราก็มองเห็นแหล่งขุดหยกขนาดใหญ่ บนที่กว้างผู้คนอยู่เป็นกลุ่มเพื่อเตรียมพร้อมลงมือทำงาน เหมืองหยกนั้นก็เป็นแค่กองพะเนินของหิน
มาจากไหนกันล่ะครับเนี่ย อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามาจากเกาหลีนะครับ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ
โอ้โห มาจากเกาหลีเหรอ
ใช่ครับ
ครับมาจากเกาหลีครับ
ผมชอบกังนำสไตล์นะชอบมากๆ
โอ้โห
โอ้แล้วครับ
เลย
จะตายแล้วลุงจะ
<laughs> ยินดี
ใช่
ตายเหรอเนี่ย
ครับ
เงียบกริบพวกเขาต่างต้อนรับเราอย่างดีแต่ครอบครัวนี้มีหนึ่งคนที่จะขาดไปไม่ได้เมื่อมายังเหมืองนี้
พ่อของเราครับ นี่ครับ
คือคุณพ่อที่เชี่ยวชาญที่สุดในบ้านคุณฮาเดียฮิลลี
ยกอยู่ที่ไหนล่ะครับ
ตรงนั้นไงอ่ะนั่นตรงโน้นอ่ะ
สิ้นเสียงคุณพ่อเหล่าคนงานในบ้านก็พากันไปยังจุดนั้นโดยทันที
มีเพียงเทพเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่ายกอยู่ส่วนไหนของเหมืองแล้วเราก็จะขุดตามตำแหน่งที่ท่านบอกเอาไว้
เพราะว่าหยกคือของขวัญจากสวรรค์จึงเชื่อว่าจะต้องตามหาเสียงของเทพจึงจะเจอ ท่ามกลางอากาศ 40 องศา แสงแดดแรงจนเกินทนไหวการขุดหยกนั้นไม่ง่ายเลย แม้จะต้องหาทั้งวันก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงแต่ยังไม่เจอหยกคุณพ่อกังวลที่สุดเพราะเป็นคนบอกตำแหน่ง
ใช่เปล่าพ่อ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
เอ๊ะนั่นใช่
มีเปล่า
เจอแล้ว
หรือเปล่าวะนะ
<laughs> เจอแล้ว
และแล้วเขาก็ส่งเสียงดังลั่น
ครับดีใจด้วยครับ
แท้เปล่าพ่อแท้เปล่า
ทำได้ดีมากๆเลย
หยกชิ้นแรกของวัน
ของดีเนี่ย
นี่ก็ถือว่าโชคช่วยแล้วครับ มีบ่อยครั้งที่เราหากันทั้งวันแต่ก็ไม่เจอหยกเลยสักเม็ดนะครับ
แม้แต่คุณปู่วัย 92 ที่แก่ที่สุดก็จะต้องมาทำงาน
ไหวไหมครับปู่
เทพเจ้าจะเห็นความตั้งใจนี้ไหม
เจอแล้ว
คราวนี้คุณปู่ตะโกนว่าเจอแล้ว
หินหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ใช่หรอก
เขานำหยกที่ได้มาถูกับหน้าการใช้น้ำมันทำให้หยกเงาคือวิธีของพวกเขา
ดู นี่
เก๊ป่ะพี่
ของจริงของจริง
ของจริงไม่มีเกหรอก
ล่ะ
นี่พออยู่บ้านก็ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดอ่ะพอได้ออกมาทำงานแล้วก็รู้สึกกระปรี้กระเป๋าว่าไม่ปวดเลยสักนิด
เล่นท่ายากเลย
พวกเขาเชื่อว่าการทำงานอย่างหนัก ทำให้ยังคงแข็งแรงกันอยู่
Vivo.
คุณโดซุนทกมาที่ตลาดหยกเพื่อเอาหยกที่ได้มาขาย
ซื้อหน่อยเถอะครับ <laughs> รับซื้อหน่อยครับนี่ของดีครับของดีครับ
ไม่เอามีแล้วมีแล้ว
เขาหวังเต็มที่แต่ว่าวันนี้พ่อค้าคนกลางดูไม่สนใจเลยสักนิด
ขอดูอีกชิ้นเลยนะ
ดูดีพี่ดูดี
ดูดีดูดี
ของปลอมอ่ะพี่ดูดิ
ดูกันครับ
อีกชิ้นอีกชิ้น
มัน
นะ
แล้วก็ทราบว่าก่อนที่เขาจะมาถึงได้มีคนละแวกบ้านเอาหยกเนื้อดีมาขายก่อน
นี่ผมเพิ่งไปขุดมาได้สดๆนะครับเนี่ย
ใช่จริงหรือเปล่าฮะ
จริงครับจริงจริง
นั่นทำให้หยกของคุณโดซุนทกตกกระป๋องในทันที
ลดราคาหน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ยหยกของผมเนี่ยตกกระป๋องซะแล้วครับ
ป้องแป๊ก
แบบนี้ขายไม่ได้ราคาแล้วครับ <laughs> คงต้องมาใหม่พรุ่งนี้
อะไรพี่ ของดีเก็บไว้ก่อน ไม่เป็นไรหรอก
ขอดูอีกชิ้นนะอ่ะ
ถึงอย่างนั้นหยกก็ไม่เสียหายอย่าเพิ่งหมดหวังไปเลย
โอ้คนเต็มร้านเลย
มีที่ไหนเนาะ
จากนั้นเราก็มาพบโรงงานแปรรูปหินหยกที่ตั้งอยู่ข้างๆตลาดหยก ที่แห่งนี้คือสถานที่แปลสภาพจากหินให้เป็นอัญมณี เริ่มจากตัดหินตามต้องการ ตามด้วยการขัดเงาให้หยกสวยเป็นประกาย
กำไลใกล้เสร็จแล้วขัดเงาอยู่
เมื่อขัดเงาเสร็จก็วางหยกลงในอะไรบางอย่าง
ปิดฝา แล้วก็รอสักครู่ก็เสร็จแล้วล่ะครับ เป็นการเพิ่มความร้อนให้กับกำไลหยกที่ขึ้นรูปนะครับวิธีนี้ทำให้เนื้อในของหยกนั้นเติมเต็มขึ้นทำให้ทนทานขึ้นแล้วก็จะได้เป็นหยกที่สวยงามมากเลยทีเดียว
ในที่สุดก็เผยให้เห็นกำไลหยกที่เราคุ้นตาดี เมื่อเทียบกับหินก่อนหน้าแล้ว ถือว่าออกมาดูดีไม่น้อย แผ่นดินของชาวอุยกูร์มีแต่ทะเลทราย สร้อยคอหยกกำไลหยกจึงดูสวยมากขึ้นไปอีก เมื่อชมหยกจนจุใจแล้ว เราจึงไปยังต้นน้ำหยกขาวเพื่อไปชมหมู่บ้านแถวนั้น เมื่อถึงทางเข้า ทีมงานก็เจอตึกตั้งเด่นเป็นสง่า ตึกนี้คือโรงโม่แป้งดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่โบราณของชาวอุยกูร์ เสียงดังอึกทึกครึกโครมมาจากโม่หินทั้งสองฝั่งที่ไม่เคยหยุดพัก คนที่นี่นิยมกินแป้ง และนี่คือโม่ที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ
โรงโม่ของเราไม่มีไฟฟ้าหรือว่าเครื่องจักรนะครับ
ครับ ใช่
มีแต่โม่หินเนี่ย
ไม่มีไฟฟ้าครับ
แรงมือครับแรงมือ
ความร้อนจากเครื่องจักรจะส่งผลต่อธัญพืชแบบนี้ความชื้นก็ยังอยู่แถมอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
สิ่งที่ทำให้โม่หมุนคือพลังงานน้ำขนาดใหญ่ใต้ตึก และนี่คืออารยธรรมการใช้พลังงานน้ำที่พวกเขาได้รับมา ชาวเผ่าอุยกูร์จึงรู้สึกภาคภูมิใจในอารยธรรมและวัฒนธรรมของตน
โอ้ไม่หนักครับลุง
สบายสบาย
เพิ่งเคยเห็นคนแก่แล้ว
ขี้เล่นเลย
เราเห็นกระสอบที่คุณตาแบกอยู่ เต็มไปด้วยข้าวโพดตากแห้งที่เพิ่งเก็บเกี่ยวได้
กี่ขวบแล้วลุง
ปีนี้ก็99แล้วอ่ะ
เท่าไหร่นะครับ
ฉันอายุ 99.99
เป็นทองไม่ได้
แล้วคุณตาล่ะครับ
อีก8 ปีครบ100
โอ้เลยครับ
ลองนับ
92อะเนาะฉันอายุ
จะบอกให้นะเจ้าพวกเนี่ย
88แล้วนะ
พอจะไปหมู่บ้านอื่นก็จะอาวุโสที่สุดแต่ในหมู่บ้านนี้กลับแพ้ราบคาบเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
จะต้องเกิน95ถึงจะถูกยกย่องว่าอาวุโสอ่ะ
เฮ้ยอีกไม่กี่ขวบเอง
รู้หรือเปล่าอ่ะถึงจะถูกยกย่องแบบนั้น
อย่าใส่ลงหน้ามืด
อยู่แถวไหนครับ
แถวนั้นน่ะ
ที่นี่เหรอครับ
ใช่
หมู่บ้านนี้เหรอ
ใช่ใช่
โหคนแก่เยอะไหมครับ
เยอะอยู่แล้ว
แล้วในภาพนี้คือใครเหรอครับเนี่ย
นี่เหรอ
ครับ เอ๊ะคุณตานี่ครับใช่ไหมฮะ
เป็นคนเก่าแก่ที่สุดของหมู่บ้านบอกทางให้เอาไว้ฮะ
อ๋อทางเหรอครับ
ใช่ใช่เขาอยู่ทางโน้นนะ
อ๋อ
เดินไปตามทางอ่ะตรงโน้นได้เลยนะ
โน่นเหรอครับ
ใช่บ้านหลังสุดท้ายทางซ้ายมือนู่นน่ะ
อ๋อครับ หลังนี้ฮะ
คนที่แก่ที่สุดที่นี่จะเป็นยังไง
สวัสดีครับ
อ้าวว่าไง
ครับสวัสดีครับจับมือหน่อยครับ ครับ ได้ยินว่าคนที่แก่ที่สุดในหมู่บ้านนี้อาศัยอยู่ที่นี่เหรอครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อยู่ไหนเหรอครับ
ลูกชายพาเราไปที่สวนหลังบ้าน คุณตาไอบันอายุ107 ปีกำลังผ่าฟืนอยู่
นี่แหละพ่อผมล่ะครับ
ชาวอุยกูร์ไม่ใช้แก๊สจึงจะต้องมีฟืนอยู่เสมอ
ไปไหมครับ
ไรเนี่ย
ระวังครับระวัง
รอ
ได้ไปเยอะเลย
คุณตาไม่เคยหยุดเลยสักวัน
โอ้เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยสบาย
โอ้แข็งแรงจริงๆนะเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่เหนื่อยเหรอครับเนี่ย
ไม่เหนื่อย
โอ้ ไม่เหนื่อยนะฮะ
ไม่เหนื่อยแล้วสักนิด
การผ่าฟืนเป็นหน้าที่ของพ่อผมท่านเลยทำคนเดียวครับ เพราะว่านี่ก็คือเคล็ดลับของความอายุยืนเพราะงั้นถ้าแย่งทำก็จะเป็นลูกอกตัญญู
แต่นี่คืองานที่ฉันทำคนเดียวลูกไม่ต้องยุ่ง
นอกจากทำงานแล้วเคล็ดลับอื่นก็คือคุณตาจะฟังเพลงอยู่เสมอ
สบาย
ไม่แดนเหรอครับคุณตา
เดี๋ยวนี่ ช่วงพักอยู่
ฟังเพลงสบายใจเลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี
รวมไปถึงเพื่อนบ้านที่ทำให้วันนี้มีสีสันก็คือเคล็ดลับเช่นกัน ฮัสซันฮาชูแก่กว่าคุณตาถึง10 ปีเขาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ
เฮ้ยเพื่อน
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ฮะเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสบายดีมันเคย
ไม่ปวดอะไรตรงไหนใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยอยากจะปวดมันไม่ปวด
อ๋อดีจังครับ ทั้งที่อยู่ในเดือนถือศีลอด แต่กลับไม่หิวเลยสักนิดเลยใช่ไหมพี่ฮะ
ก็ทำมาตั้ง107 ปีแล้ว
อาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่ก็รีบกินนะพี่นะ
เข้าใจเข้าใจไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ในแค่นี้นาน
ดี
คุณตาอาวุโสที่สุดผู้คนจึงเคารพท่าน คุณตาวัย 97 ที่ไม่เคยอยู่นิ่ง คราวนี้เขาเปลี่ยนเสื้อและกำลังไปข้างนอก วันนี้มีตลาดของชาวอุยกูร์ คุณตาเดินเท้าเข้ามาจนถึงในเมือง มาธุระอะไรกันเนี่ย
ฉันมีของบางอย่างที่ต้องซื้อก็เลยมาที่นี่ มันก็คือเคล็ดลับอายุยืนของฉันอีกอย่างหนึ่ง
ที่นี่คือตลาดสมุนไพรพื้นเมืองของชาวอุยกูร์ซึ่งคล้ายกับตลาดยาจีน
พุทรานี่มันดูแห้งไปหน่อยนะ
เออเลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อน
ดูนี่ดิ เหลือลูกนิดเดียวเองฮะ
แล้วแบบนี้แหละครับแบบนี้แบบนี้
นิดเดียวเท่านั้นน่ะ ไม่มีพุทราอื่นแล้วเหรอว่าไงอ่ะมีไหมมีหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีแล้วล่ะครับมีแค่นี้แหละ
แบบนี้มันแห้งเกินไปอ่ะ
นี่คือสมุนไพรแห้งที่โตในทะเลทราย มีวิจัยว่าชาวอุยกูร์ใช้สมุนไพรมายาวนาน และถูกเผยแพร่ไปยังประเทศจีน
คือสมุนไพรเราโด่งดังมากเลยนะครับบรรพบุรุษของเราใช้มารักษาโรคกัน สมุนไพรนี้มีมากกว่า100 ชนิดจึงนิยมเอามาทำเป็นอาหารแล้วก็ยาด้วยนะครับ
ปั้นเสียงหล่อใช่
ฮะมาดูสิครับมา
โอ้โหนุ่มนะ
ร่อนก่อนครับ
สมุนไพรจะถูกผสมให้เข้ากัน และใช้เป็นเครื่องเทศตามวัตถุประสงค์
ปั้นเสียงหล่อ
นี่คือเครื่องเทศสำหรับทำเนื้อแกะนะครับ
หล่อเกิน
เขานำสมุนไพรหลากชนิดมาบดให้ละเอียด หน้าตาดูคล้ายกับเครื่องบดหมูไม่มีผิด เมื่อบดเป็นผง จะได้สีเหมือนผงกะหรี่
ระวัง
เรียบร้อย
เข้าหน้าเข้าตา
วันนี้ฉันจะต้มใบนี้ดื่มเป็นน้ำชานะ
แห้งกำลังดีใช่ไหมครับ
อ๋อใช่
คุณตาเดินดูของสักพัก สุดท้ายก็ซื้อสมุนไพรที่ซื้อประจำ
เอาแค่นี้แหละไม่เยอะหรอก
อ๋อเหรอครับ คุณตาจะซื้อนี่เหรอครับเดี๋ยวผมเอาของที่ดีที่สุดให้นะ
ขอบใจมากนะ
ครับ
นั่นก็คือชา
ได้แล้วครับนี่ครับ
นี่เงินรับไปซะ
อ๋ อครับ
นะ
ขอบคุณนะครับ
คุณตาชอบดื่มชา และไว้ไม่เคยห่างตัวตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้
ชานี่แหละเป็นอีกเคล็ดลับอายุยืนของชาวอุยกูร์เรามีคำพูดที่ว่าถึงจะไม่กินข้าวสามมื้อก็ต้องดื่มชาด้วยนะคือว่ามันดีต่อสุขภาพมากๆเลยทีเดียวละ
กลางทะเลทรายอันแห้งแล้ง ทำไมสมุนไพรจึงยังขึ้นได้อีก
กำลังไปเก็บสมุนไพรครับ
สมุนไพรไม่ได้ดีแค่กับคน แกะที่นี่กินสมุนไพรทำให้ไม่มีกลิ่นสาบ มีประโยชน์เป็นแหล่งโปรตีนของผู้คนกลางทะเลทรายแห่งนี้
เข้าไปเลย ตามมาช่วยกันหน่อยสิ มาช่วยมัดให้ที แล้วก็
คุณมามาตี้จับแกะและเผาขายทั้งตัว เขาเชือดง่ายมาก
ปล่อยทิ้งไว้ก่อน
ตอนนี้แค่รอให้เนื้อสุกได้ที่
หัวเราะอะไรหนู
กลิ่นหอมจังเลย
จมูกดีนะ
ปกติเมื่อมีกลิ่นแกะย่างอบอวนไปทั่ว ทุกคนก็คิดอยากจะลิ้มลอง แต่ไม่ใช่กับในช่วงถือศีลอด ถึงเวลาแล้วเขาเริ่มตักทรายบนเตาออก
น่าจะได้ที่แล้วล่ะครับ เอาละมาดูกัน มาดูกัน
อยากรู้จริงๆว่าแกะจะสุกได้ยังไง
แกะมันจะสุกเหรอครับแบบเนี้ยอ๋อครับ นี่
เอาละได้เวลาเปิดเตาอบ
ไอ้ยาโอ้โห แม่ เหลืองเกรียมสวยดีจริงๆนะครับเนี่ยกำลังดีแหละครับ
โอ้โห แกะย่างสุกได้ที่และดูน่ากินขึ้นทันที
โอ้ยยอดเลย นี่ครับ
ยกขึ้นมาดูหน่อยสิ
แล้วแกะย่างสไตล์ชาวอุยกูร์ที่ใช้เวลาทำเกือบครึ่งวันก็เรียบร้อย
สุกกำลังดีเลยนะเนี่ย
เป็นไง
น่ากินจังเลย
เป็นสโลฟู้ดที่ต้องใช้เวลาทำ
เอาละ <laughs> เอาละนี่วางไว้เป็นยังไงบ้างครับนี่ มันกำลังดีใช่ไหมครับเนี่ย
กำลังดีเลย แบกไปได้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก็เอาใส่หม้อไปวางบนรถได้เลยครับ
แกะย่างทั้งตัวแบบนี้คิดเป็นเงิน500หยวนหรือเท่ากับประมาณ100,000 วอน
โอ้ยว้าว
วางเลย
วาง
ค่อยๆมันร้อนมัน
ครับวาง
อ่ะ
ร้อน
มากินกันดีกว่ามาเลย
โอ้โหมันหอมมากเลยหอมจริงๆนะเนี่ย
แกะย่างทั้งตัวสไตล์ของชาวอุยกูร์เหมาะสำหรับจะรับแขกซะจริงๆ
ลองกินดูนะ
โอ้
แทะได้เลยไม่ต้องห่วง
ยังไงยังไงเนี่ย
ยอดไปเลยนะเนี่ย
เปื้อนก็ไปล้างมือนะ
ครับ
ส่วนที่อร่อยที่สุดก็ไม่พ้นส่วนน่อง
โอ้ย ดูดิน่องเบ้อเริ่มเลยครับเนี่ย ใหญ่มากเลย รสชาติเป็นไงบ้างครับเนี่ย
อร่อย
รสดีไหมฮะ
อ๋อดีๆอร่อยด้วย
อ๋อครับ
สุดยอด
สมุนไพรช่วยทำให้กลิ่นสาบหายไปหมด
วันนี้ย่างได้ดีนะเนี่ยไม่เลี่ยนสักนิดเลยค่ะ
พวกเขาไม่กินหมูเพราะว่าศาสนา แกะจึงกลายเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญสำหรับคนที่อยู่ในแถบนี้
เพราะว่าสามีของฉันวันนี้ก็เลยได้กินอาหารได้ดีกับเขาด้วย คือเขาว่าเนื้อแกะกินแล้วไม่อ้วนไม่รู้ว่าฉันกินอะไรถึงได้อ้วนแบบนี้เนี่ย
มีอาหารเลิศรสก็ทำให้บรรยากาศดูครื้นเครง แม้มันจะแห้งแล้งสำหรับคนอื่น แต่คนที่อยู่ที่นี่กลับค้นพบสิ่งอันล้ำค่าและปรับตัวกับมันได้เป็นอย่างดี นี่คือภูมิปัญญาการใช้ชีวิตที่พวกเขาเรียนรู้มาจากทะเลทราย บ่ายวันต่อมา กลับมาหมู่บ้านอายุยืน คุณตาฮัสซันยังคงทำงานอยู่เช่นเคย เดือนรอมฎอนจะกินข้าวหลังจากตะวันตกดิน คุณตาจึงมาเตรียมอาหารเย็นเอาไว้
ถามได้หนู
เดี๋ยวดิใจเย็นโอ้ฮะ เฮ้ยทำอะไรอยู่ล่ะฮะ
การทำอาหารของที่นี่เริ่มจากการจุดเตาแบบนี้ทุกครั้ง
เฮ้ยเย่
เงียบเงียบอย่าส่งเสียงดัง
เกี่ยวอะไรอะจุดไฟเหรอ
เงียบเงียบ
ส่วนลูกสาวก็มาทำแป้งเตรียมไว้ นั่นคือนานที่กินเป็นอาหารหลัก พวกเขาจะอบแป้งนานพร้อมผักโปะไว้ด้านบน ซึ่งก็คือกุยช่ายที่ปลูกได้ที่นี่
วันนี้มีอะไรกินมั่งฮะ
ตัวปวดนะเราเนี่ย
ก็หิวแล้วอ่ะ
เธอนำแป้งที่หมักเอาไว้จนครบ1 ชั่วโมงมาแผ่ให้เป็นแผ่น แล้วก็ปั๊มให้เป็นลายด้วยไม้ตอก วิธีนี้จะทำให้แป้งนานสุกได้ทั่ว จากนั้นก็นำแป้งนานที่เตรียมไว้มาอบภายในเตาถ่าน แล้วอาหารหลักของพวกเขาก็เรียบร้อย
แผ่นนี้สุกได้ที่แล้ว
แม้จะคล้ายขนมปัง แต่มันทำจากวัตถุดิบที่ดีต่อร่างกาย มันจึงเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ถ้าไม่อบให้ดีๆแล้วก็ไม่อร่อยอย่างแน่นอน ถึงเราจะอบกันแต่ว่าตอนนี้กว่าจะกินได้ทีก็4 ทุ่มนู่นละ
นั่นเพราะว่าพระอาทิตย์ตกตอน4 ทุ่ม เมื่อเริ่มมืด การเตรียมสำรับอาหารก็เริ่มขึ้น ลูกสะใภ้กำลังชงชาที่คุณตาซื้อมา มันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ชานี้คือชาสมุนไพรหมัก จึงดีต่อระบบย่อย
โอ้โห หอมจังเลย
รวมถึงถั่ววอลนัทก็ต้องมีติดบ้านเอาไว้
โอ้โห อร่อยดิอร่อยมากมากินดูอย่ามัวแต่ถ่ายแล้วเข้า
ให้กินเหรอครับ
<laughs> มาเลยมากินด้วยกัน
และผลไม้ก็เป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ ผลไม้วันนี้คือเมลอนที่ปลูกในทะเลทราย มันมีรสชาติหวานฉ่ำ
นี่อะไรครับเมลอนใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อใช่เมลอนใช่แล้ว
ความหวานเป็นสิ่งจำเป็นเมื่อต้องใช้ชีวิตท่ามกลางทะเลทราย เมื่อกินอิ่มแล้ว คุณตาก็ไม่ลืมดื่มชา
ต้องดื่มตลอดเลยรู้ไหม
นี่คือวัฒนธรรมการกินของชาวอุยกูร์ที่ได้สืบต่อกันมา
เราจะต้องทำให้ทุกคนในครอบครัวมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็กินข้าวแบบนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญน่าจะเป็นอีกสิ่งที่ทำให้ฉันยังมีสุขภาพแข็งแรง ฉันพอใจกับชีวิตแบบนี้มากไม่ต้องการอะไรอีกแล้วล่ะชาติเนี่ย
อิ่มแล้วก็มาช่วยกันเก็บข้าวของกันหน่อยนะ
ชาวอุยกูร์นิยมกินถั่ววอลนัทคู่กับน้ำชา
ขอกินใหญ่เลยคุณตา
คือว่ามันดีสำหรับคนแก่แล้วก็ดีสำหรับเด็กๆด้วยเหมือนกันนะ
โอ้เจ้าหนูก็กินด้วยงั้นเหรอเนี่ยฮะเป็นไงอร่อยไหม
ทุกครั้งที่กินถั่ว ฉันก็จะให้หลานๆได้กินด้วย แบบนี้พวกแกจะได้โตเร็วๆแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วย
คือตอนผมยังเด็กเนี่ยพ่อก็ให้ผมกินเยอะมากเลยนะครับ
แกเองก็กินบอลนัทจะได้แข็งแรงเหมือนพ่อแกยังไงล่ะ อืม